เข้าใจง่ายนะคะ Audit สนุกและครบทุกข้อกำหนดนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึง เก้าหนึ่งสอง นะคะ เก้าหนึ่งสอง คือเรื่องของแบบเอ่อความพึงพอใจลูกค้านะคะ เราไปดูกันว่าข้อกำหนดข้อนี้เรา Audit ใคร Audit อย่างไร และอะไรคือประเด็นปัญหาค่ะ การประเมินความพึงพอใจของลูกค้านะคะ เราตกลงกันก่อนนะว่านิยามของคำว่าลูกค้าเนี่ยตามข้อกำหนดข้อ เก้าหนึ่งสอง เนี่ยคือลูกค้าจริงๆ ไม่ได้หมายถึงหน่วยงานถัดไปนะคะ ดังนั้นตัวของข้อกำหนดเนี่ยโฟกัสที่เวลาเราไปถามคนที่จ่ายเงินให้เราอะค่ะว่าเขามีความพึงพอใจกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยเราก็ไป audit หน่วยงานที่วัดความพึงพอใจลูกค้าค่ะ โดยมากอาจจะเป็น <coughs> Marketing เป็นเซลล์นะคะ เป็น Customer Service หรือบางที่อาจจะให้ คิว เอ็ม อาร์ วัดก็ได้ใครก็ได้ที่วัดความพึงพอใจลูกค้านะคะ ดึง Data ตรงนี้มา ตัวนี้น่าจะมี procedure ส่วนมากจะมีใช้คำว่าส่วนมากจะมีนะคะ แต่ที่ต้องมีแน่ๆเลยคือแบบฟอร์มค่ะ เราจะต้องมีแบบฟอร์มการประเมินความพึงพอใจลูกค้านะคะ จะใช้วิธีการนั่งเทียนแล้วบอกโอ้ลูกค้ารู้สึกพึงพอใจเราอย่างมากแบบนี้ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้ววิธีการ audit ค่ะ ช่วยอธิบายขั้นตอนการประเมินความพึงพอใจของลูกค้านะคะ ขอดูวิธีการสอบถามความพึงพอใจพร้อมเอกสารประกอบค่ะ เสร็จแล้วพอเรารวบรวมเอกสารมานะคะ ก็ขอดูผลการสรุปความพึงพอใจนะคะ แล้วเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่องค์กรได้ตั้งตั้งไว้ไว้ไว้ค่ะ ว่าองค์กรของเราเนี่ยมีเป้าหมายในเรื่องของการต้องการความพึงพอใจจากลูกค้าไว้ที่เท่าไหร่นะคะ สุดท้ายค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเอ่อให้ความพึงพอใจของเราเนี่ยไม่ได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้ อาจจะไม่ใช่ค่าเฉลี่ยนะ อาจจะมีแค่เจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ยให้แล้วมันไม่ตรงตามเป้าที่เราตั้งไว้นะคะ เราจะดำเนินการแก้ไขนี้อย่างไรนะคะ ไม่ใช่แก้ตัวเลขนะ เราจะแบบปรับปรุงให้เขารู้สึกพึงพอใจเราเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะคะ ตัวของ Major Car ค่ะ <coughs> ไม่มีการประเมินความพึงพอใจลูกค้าเลย ไม่เคยทำเลย ไม่เคยอยากรู้เลยนะคะ ส่วน Minor Car ค่ะ คะแนนความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยไม่ได้ตามเป้าหมายค่ะ แต่เราไม่ได้แก้ไขอะไรหรือว่าวัดแบบวัดบ้างไม่วัดบ้างไม่ครบทุกเจ้านะคะ เสร็จแล้ว observe ค่ะ ก็คือการคำนวณไม่ถูกต้องหรือว่าเกณฑ์ที่ให้เนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ นี่คือวิธีการ audit ข้อ เก้าหนึ่งสอง นะคะ ไปทำกันค่ะ